ซึ่งการกระทำเช่นนี้นะครับทำให้ภาคประชาชนไม่เห็นด้วยนะครับไม่ต่างอะไรกับเอาชื่อของท่านไปประจานให้ทุกคนรับรู้นะครับว่าคนนี้เป็นคนจนมาเอาเงินของรัฐบาลไม่ต่างอะไรกับมาตรการบัตรคนจนที่ผ่านมานะครับคนจนๆเวลาคัดกรองสุดท้ายถูกปัดตกไปนะครับส่วนคนรวยๆมีรถเก๋งขับสุดท้ายได้ถือบัตรคนจนเมื่อมีการคัดกรองมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ตามมานะครับเพราะฉะนั้นสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับก่อนจะไปเข้าเรื่องวันโอนนะครับมีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องนึงนะครับเรียกว่ามองข้ามไม่ได้เด็ดขาดเลยก็คือในขณะนี้นะครับได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการกำหนดนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งคณะอนุกรรมการชุดนี้นะครับตอนนี้ได้มีแนวคิดว่าจะมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงเกณฑ์การแจกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใหม่นะครับจากเดิมนะครับจะทำการแจกผู้สูงอายุทุกคนเรียกว่าถ้าใครมาขอรับเบี้ยผู้สูงอายุนี้นะครับไม่ว่าจะรวยจะจนเรียกว่าทุกคนถ้าเป็นคนไทยจะได้หมดทุกคนเลยนะครับจะไม่มีการคัดกรองแต่อย่างใดนะครับแต่นโยบายใหม่ที่กำลังจะออกมาจากแนวคิดของคณะกรรมการชุดนี้นะครับก็คือจะให้มีการพิจารณาเกณฑ์รายได้ขั้นต่ำสรุปง่ายๆคือจะแจกเฉพาะคนจนนั่นเองนะครับแล้วก็จะต้องแสดงตัวตนจะต้องแสดงรายได้ก็คือจะต้องมีการยื่นเอกสารมากมายนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะมีการคัดกรองด้วย สี่ ต้องประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับจัดสรรให้สาธารณชนรับรู้สังเกตนะครับข้อหนึ่งถึงข้อสามต้องแจกคนจนแล้วก็ต้องมีการแสดงรายได้ต้องมีการคัดกรองผลที่ตามมาจะเกิดอะไรขึ้นก็คือจะมีท่านผู้สูงอายุบางส่วนนะครับเรียกว่าเป็นส่วนน้อยดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาใช้เกณฑ์เส้นแบ่งความยากจนนะครับท่านผู้สูงอายุที่มีรายได้เกินกว่า สามหมื่น บาทต่อปีก็จะตกไปนะครับหรือไม่แน่นะครับบางท่านอาจจะจนกว่านั้นนะครับแต่สุดท้ายเวลาไปยื่นเมื่อต้องมีการผ่านการคัดกรองนะครับเขาอาจจะบอกว่าท่านรวยเกินท่านอดเงินก็เป็นได้นะครับไม่ต่างอะไรกับมาตรการบัตรคนจนที่ผ่านมานะครับคนจนๆเวลาคัดกรองสุดท้ายถูกปัดตกไปนะครับส่วนคนรวยๆมีรถเก๋งขับสุดท้ายได้ถือบัตรคนจนเมื่อมีการคัดกรองมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ตามมานะครับเพราะฉะนั้นภาคประชาชนถึงรับไม่ได้นะครับจึงได้มีการคัดค้านหลักเกณฑ์นี้แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องแล้วแต่รัฐบาลว่าจะฟังเสียงของประชาชนแค่ไหนเพียงใดนะครับแล้วตามข้อสี่นะครับถึงแม้ท่านมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็ตามแต่เขาก็จะต้องเอารายชื่อของท่านไปประกาศให้สาธารณชนรับรู้นะครับซึ่งการกระทำเช่นนี้นะครับทำให้ภาคประชาชนไม่เห็นด้วยนะครับไม่ต่างอะไรกับเอาชื่อของท่านไปประจานให้ทุกคนรับรู้นะครับว่าคนนี้เป็นคนจนมาเอาเงินของรัฐบาลทางภาคประชาชนก็เลยคัดค้านนะครับแต่นโยบายตรงนี้นะครับตอนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่า รายเดิมอาจจะไม่ได้รับผลกระทบหรือถ้ารับผลกระทบก็อาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับแต่จะมีปัญหาสำหรับรายใหม่บอกได้คำเดียวนะครับปัญหาตามมาน่าจะมากมายนะครับและนี่นะครับเหตุการณ์ล่าสุดก็คือตามคลิปที่ผมทำนะครับจุติเผยตีกับเบี้ยผู้สูงอายุให้แต่คนจนหลังประชาชนบุกพมยื่นหนังสือค้านนี่นะครับข่าวของผมวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสี่ นะครับภาคประชาชนไปยื่นกับท่านรัฐมนตรีจุติแล้วท่านรัฐมนตรีจุติก็บอกว่าตอนนี้ตีกลับไปให้คณะอนุกรรมการออกแบบมาใหม่นะครับนี่นะครับโพสต์ Facebook ของท่านจุติก็มีการโพสต์ไว้เหมือนกันนะครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกสี่ เวลา สิบจุดสามศูนย์ น.รับหนังสือให้ทบทวนกรณีที่การนำเสนอแนวทางปรับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการและเครือข่ายสลัมสี่ภาคณบริเวณชั้นหนึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่นะครับภาคประชาชนก็ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็มีการตีกลับไปแล้วเกี่ยวกับนโยบายใหม่แต่ในการตีกลับนะครับมีกรอบเวลาสามสิบวันเดี๋ยวก็ต้องดูว่าตีกลับไปแล้วคณะอนุกรรมการเสนอกลับมาใหม่จะมีอะไรแอบแฝงหรือมีอะไรสอดไส้กลับมาอีกหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะคอยตามข่าวเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับทีนี้ก็มาดูเบี้ยของพวกท่านนะครับที่จะเข้าในเดือนตุลาคมหกสี่สำหรับปฏิทินการโอนเงินของกรมบัญชีกลางปีนี้ยังไม่ได้ทำออกมานะครับอันนี้ผมก็เลยเอาปฏิทินเก่ามาดัดแปลงให้ท่านผู้ชมชมในวันนี้นะครับซึ่งวันที่จะทำการโอนนี้นะครับผมก็ใช้ข้อมูลจากเดือนที่ผ่านๆมานะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้น่าจะเป็นวันที่แปดตุลาคมหกสี่นะครับถ้าไม่มีปัญหาผิดพลาดประการใดนะครับก็น่าจะเป็นวันนี้สำหรับท่านที่จะได้นะครับกลุ่มเด็กก็คืออายุ ศูนย์ถึงหก ปีจะได้เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้รับหกร้อยบาทต่อเดือนแล้วก็จะมีกลุ่มผู้พิการจะได้รับเบี้ยความพิการแปดร้อยบาทต่อเดือนส่วนท่านที่เป็นผู้พิการอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งสองกลุ่มนี้นะครับจะได้ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปจะได้รับก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยจะได้รับหกร้อยบาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เจ็ดร้อยบาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีแล้วก็แปดร้อยบาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีแล้วก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุมากกว่า เก้าสิบ ปีขึ้นไปนี่นะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันที่แปดตุลาคมหกสี่ทุกท่านน่าจะได้รับเงินก้อนนี้นะครับตารางเงินเข้าเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับกลุ่มเด็กแรกเกิด ศูนย์ถึงหก ปีนะครับจะได้รับจำนวนเบี้ยหกร้อยบาทจะได้รับในวันที่แปดตุลาคมรวมจะได้รับหกร้อยบาทนะครับสำหรับกลุ่มเด็กแรกเกิดนี้นะครับของวันที่หนึ่งตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มบัตรคนจนนะครับกับมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มบัตรประชาชนจะไม่มีสิทธิ์ได้รับทั้งคู่นะครับแต่สำหรับพ่อและแม่เด็ก ศูนย์ถึงหก ปีนี้นะครับ ตามมาตรการนี้ถ้าท่านมีบัตรคนจนท่านก็ได้รับสองร้อยบาทนะครับหรือถ้าท่านอยู่ในกลุ่มบัตรประชาชนท่านก็ได้รับสองร้อยบาทเช่นกันนะครับแต่นั้นเป็นสิทธิ์ในส่วนของพ่อแม่นะครับถ้าสิทธิ์ของลูกนี้ก็คือไม่ได้นะครับอย่าเอามาปนกันนะครับนี่ผมพูดเฉพาะสิทธิ์ของลูกนะครับส่วนท่านผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยก็คือหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทในวันที่แปดตุลาคมเดือนนี้ได้เร็วนะครับรวมท่านจะได้รับก็คือหกร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทสำหรับท่านผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับกลุ่มนี้พิเศษหน่อยก็คือบางท่านอาจจะได้รับตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อสองร้อยบาทนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาหรือบางท่านก็อาจจะได้รับตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มบัตรประชาชนนะครับก็จะได้รับสองร้อยบาทในวันที่หนึ่งเช่นกันจากเดิมนะครับท่านจะได้หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าท่านได้มาตรการใดมาตรการหนึ่งนะครับจากสองมาตรการนี้ท่านก็จะได้รับเพิ่มกลายเป็นแปดร้อยบาทกับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มท่านผู้พิการที่มีบัตรคนจนด้วยกลุ่มนี้นะครับท่านจะได้แปดร้อยบาทในวันที่แปดตุลานะครับแล้วก็จะได้รับอีกสองร้อยบาทในวันที่ยี่สิบสองตุลารวมสองก้อนนี้นะครับท่านก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทและกลุ่มนี้พิเศษสุดเลยก็คือทุกท่านนะครับจะได้รับวันที่หนึ่งตุลาคมอีกสองร้อยบาทนะครับตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มบัตรคนจนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้พิการที่มีบัตรคนจนจะได้รับทั้งหมดคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับกลุ่มต่อมานะครับท่านผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีกลุ่มนี้ท่านจะได้รับ หนึ่งพัน บาทในวันที่แปดตุลาคมเรียกว่าก้อนเดียวโดดๆนะครับส่วนสองมาตรการนี้นะครับตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อบัตรคนจนกับมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของบัตรประชาชนไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับเรียกว่ารับก้อนเดียวเพียวๆไม่มีก้อนอื่นแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาทส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือท่านผู้พิการอายุสิบแปดบวกนะครับกลุ่มนี้ท่านจะได้รับแปดร้อยบาทในวันที่แปดตุลาคมนะครับรวมก็จะได้รับแปดร้อยบาทและกลุ่มนี้นะครับจะไม่มีสิทธิ์ได้รับสองร้อยบาทตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มบัตรคนจนนะครับแต่สำหรับท่านใดที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษของมาตรการเราชนะนะครับท่านก็จะได้รับอีกสองร้อยบาทในวันที่หนึ่งตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มบัตรประชาชนนั่นเองนะครับถ้าท่านใดมีสิทธิ์ได้รับสองร้อยบาทตรงนี้จากเดิมแปดร้อยนะครับได้รับเพิ่มอีกสองร้อยก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน บาทสำหรับท่านผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับท่านก็ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมที่จ่ายกันไปในเดือนที่แล้วนะครับจ่ายย้อนหลังกันไปเกือบปีครึ่งเลยนะครับก็ได้รับกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนกลุ่มท่านผู้พิการอายุสิบแปดบวกนี้นะครับจริงๆแล้วทางรัฐบาลมีมติอนุมัติให้ท่านได้รับ หนึ่งพัน บาทมาตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะครับแต่จนบัดนี้ก็ยังไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวก็ไม่รู้ว่ากลุ่มนี้ในอนาคตจะได้รับเงินย้อนหลังเหมือนกับกลุ่มนี้หรือไม่นะครับกลุ่มนี้ผ่านมาเกือบปีครึ่งรัฐบาลจ่ายย้อนหลังให้สิบหกเดือนแต่จ่ายให้สิบงวดนะครับกลุ่มนี้ผ่านมาแล้วเกือบครึ่งปีนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูว่าวันเวลาผ่านไป รัฐบาลจะให้ย้อนหลังด้วยหรือไม่นะครับ เดือนละ สองร้อย บาท เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องพวกนี้ผมตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้ามีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ผมจะรีบนำมารายงานท่านโดยด่วนที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สาม จำนวน สองร้อย บาท กดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคน โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้า และค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้า หรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สาม จำนวน สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา หก เดือน วงเงินรวม หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจำนวน สองร้อย บาท กดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นี้คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะกลุ่ม สี่ เป็นกลุ่มที่ใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ ได้แก่ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ผู้ที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิง ก็คือผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียน หรือเดินทางไปใช้จ่ายวงเงิน ที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นต้น โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้า และค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สาม จำนวน สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา หก เดือนวงเงินรวม สามพัน ล้านบาท กลุ่มนี้ก็เตรียมตัวนะครับ รัฐบาลกำลังเล็งให้กลุ่มนี้ลงทะเบียนบัตรคนจนอยู่นะครับ เรียกว่าถ้าพวกท่านได้สิทธิ์บัตรคนจนนะครับ เงินเดือนละ สองร้อย บาทนี้ก็จะได้แบบถาวรแล้วนะครับ